แม่ใบค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคน
แท้แท้
อ่ะไป
นะคะ สวัสดี
วันนี้
ค่ะซิงเกิลใหม่วันนี้เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ก็ดีใจเหมือนได้แบบ กลับมาทำในสิ่งที่ตัวเองรัก ทั้งๆที่เหมือนที่ผ่านมาเนาะเอาจริงๆแล้วเราเราไม่คิดว่าวันนี้จะยังเกิดขึ้นในชีวิต แล้วก็ ดีใจค่ะ ดีใจมากๆที่ ที่ยังได้กลับมาเป็นแบบใบเตยของทุกคน เป็นศิลปิน นะคะที่ที่ยังมีผลงานเพลงที่เรารักมากๆ ให้ทุกคนได้มีความสุขกัน อืม
ซิงเกิลนี้เป็นยังไงคะซิงเกิลนี้ชื่อว่า
ซิงเกิลนี้ก็เป็นอีกเพลงที่คิดว่าทุกคนน่าจะได้เต้นกันทั่วประเทศในทุกช่วงเทศกาลหลังจากนี้ไปค่ะ แล้วก็เป็นเพลงที่เป็นอีกหนึ่งเพลงแหละใบเตยมั่นใจว่าจะเป็นเพลงที่ทุกคนแบบจดจำเราอีกหนึ่งเพลงค่ะ ใน part ของความเป็นใบเตยอาร์สยามสั้นเสมอหูเนาะ
ชื่อเพลงชื่อเพลงว่าอะไรนะคะเพลงชื่อว่า
เพลงนี้ชื่อเพลงว่าแทดแทดค่ะ
เออ
T A D T A D หรือว่าถ้าภาษาไทยก็แต๊ดแต๊ด
แป๊ดแป๊ดเนาะ
แต๊ดแต๊ดค่ะแต๊ดแต๊ดใช่ค่ะ
แป๊ดแป๊ดเออ
แต่ว่าจะบอกว่าในเพลงเนี่ยมันก็จะถ้าได้ฟังแล้วเนี่ยก็จะรู้ว่าเพราะอะไรถึงแท็ดแท็ดเอาจริงๆแล้วมันคือเมโลดี้หนึ่งเท่านั้นแหละไม่เอออย่าคิดมากไปกว่านั้น <laughs> แล้วถ้าถ้า คิดมากไปกว่านั้นก็อาจจะเป็นเปลี่ยนแปลงเป็นความหมายอย่างอื่นได้
เออ
ค่ะ
อ่ะอย่างเนื้อหามันเกี่ยวกับอะไรครับ
เอาจริงๆเป็นเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ที่ผิดหวังจากทุกอย่างแล้วก็มามาเจอเพื่อนคือในเพลงเพลงนี้เราอยากให้เราอยากให้ เขาเรียกว่า enjoy enjoy กันทั่วประเทศได้ดื่มได้ drink แล้วก็รู้สึกว่าใครอกหักหรือใครมีปัญหาความรัก อกหักรักคุดตุ๊ดเมินเพื่อนสาวใดๆทุกวันนี้มันคือที่พึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเหมือนชวนมาจอยกันแต่การจอยกันก็คือเป็นการแบบมาเต้นมาปลดปล่อยมาอะไรอย่างเงี้ยอืมใช่
ส่วนที่จับตามองก็คือท่าเต้นเพราะว่าทุกเพลงเราต้องมีท่าจำอันนี้มันเป็นยังไงบ้างกับท่านี้
ค่ะ ใช่ ก็แซ่บมากมากินให้มันเมาแทะแทะแดดแทะแดดแทะอ่า
เออ
ใช่ค่ะ
แป๊ดแป๊ดจริง
ก็ก็คิดว่าทุกคนน่าจะได้เต้นตามกันแน่นอนนะ
ๆเออ
เออ
คะก็ฝากเต้นตามใน TikTok กันด้วยนะคะพี่
จริงๆท่าเต้นมันมีกี่ step อะหมายถึงเมื่อกี้ที่เรามองมันดูค่อนข้าง
ๆโหเอาจริงมีเยอะค่ะแต่อันนี้คือแค่ใน hook มันก็จะมีทั้งเพลงอีกแล้วก็แต่หลักๆอ่ะนะวันนี้เรารู้สึกว่าพอพอพอมันมีแพลตฟอร์มหลายแพลตฟอร์มที่คนเต้นตามเนี่ยก็จะเน้นท่อนฮุกเป็นหลักแล้วก็ใช้ท่าที่เป็น transition ที่มันเป็นลายชัดๆให้ทุกคนได้เต้นตามค่ะ
อืม
โอ้โหน่าจะแปดสี่แปดนะใช่ค่ะสี่แปด เยอะอยู่
ก็คือม่วนแน่นอนหลังม่วนแน่นอน
<laughs> ม่วนแน่นอนค่ะม่วนแน่นอนก็กะให้ ทุกร้านนะคะทั่วประเทศไทยเนี่ยได้เปิดเพลงนี้กันอย่างแน่นอนไม่แพ้แน่นอก
อืม
อืม
อ่า
อืม
มาในมาใน part ของชุด
ค่ะ
หลายคนก็คาดหวัง
ค่ะ
ว่าเราต้องสั้นแน่นอน
ว่าชุด เออ
สั้นไหมคะ
เออ เออ
ก็เอาจริงๆแล้วก็เป็นสไตล์เราเหมือนเดิมแหละแล้วก็สไตลิสต์ก็คนเดิมตั้งแต่ตั้งแต่เพลงแรกจนถึงณวันนี้ใบเตยก็อยากให้ทีมงานเก่าๆได้ได้กลับมาทำให้เราเขาเรียกว่าคือใบเตยรู้สึกว่าใบเตยรักทีมเดิมคนเดิมๆที่ผ่านมาในชีวิตแล้วนะวันนี้เรารู้สึกว่าเรากลับมาเราเติบโตมาด้วยความรักความเอ็นดูความเห็นใจการดูแลจากทุกๆคนแล้วก็ค่ายเก่าด้วยค่ายเดิมด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยใบเตยก็เลยอยากให้ ทีมงานที่ที่ร่วมสร้างสรรค์เรามาจนเราเป็นใบเตยอาร์สยามเนี่ยได้กลับมาอยู่ในเพลงนี้เหมือนเดิมค่ะก็ทุกอย่างอันนี้ก็เป็นพี่อันคุริยาเหมือนเดิมก็เป็นชุดที่ทำมาทุกชุดตั้งแต่
อืม อืม
เอ่อโคโยตี้ค่ะพี่เช็คเรตติ้งเช็ดแล้วทิ้งทุกเพลงค่ะ
อืม
ใช่
จะกลับมาทวงบัลลังก์ตัวเองคืนนี้เหรอ
จริง
คือเอาจริงๆแล้วเอ่อใบเตยเฉยๆมากกว่ากับบัลลังก์หรือว่าแต่ณวันนี้เราได้ทำในสิ่งที่รักหนูได้กลับมาร้องเพลงแล้วก็ได้กลับมามอบความสุขให้กับแฟนเพลงทั่วประเทศเราอันนี้คือสิ่งที่ที่เราโฟกัสมากณวันนี้ค่ะ
ๆมันยากไหมกว่าจะมีซิงเกิลนี้เพราะว่าเราค่อนข้างที่ห่างเหินการมีซิงเกิลเดี่ยว
โหว่าจริงๆอ่ะมันมันไม่ไม่คิดเลยไม่คิดเลยว่าจะได้ได้ กลับมา ตรงนี้อีกครั้งค่ะก็ก็เกินฝันนะเอาจริงๆแล้วค่ะ
อืมมันมันต้องผ่านกระบวนการไงกว่าจะมาเป็นซิงเกิลนี้เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ
อืม โห เอาจริงๆ
ยาวนาน
<laughs> ถ้าถามว่า มันผ่านหลายกระบวนการอยู่นะคะจนจนจนกว่าเราจะได้ได้ เอ่อออกมาแล้วเราก็ฟื้นฟูสภาพตัวเองทุกๆอย่างจนได้กลับมามีงานคอนเสิร์ตจนได้กลับมาโอเค เอ่อดูแล้วว่า วันนี้เรายังยังมอบความสุขให้กับแฟนเพลงได้แล้วก็เอาจริงๆต้องขอบคุณขอบคุณเฮีย วันนี้อยากขอบคุณเฮียฮอมากๆที่ทำให้แบบ เราได้กลับมายืนตรงนี้แล้วก็เฮียยังยังมีทีมงานที่ที่ดูแลทุกอย่างในตรงนี้ทีมเวิร์คของเราทุกๆทีมแล้วก็ทุกๆคนที่เป็นทีมงานของใบเตยที่ที่สร้างและปั้นเรามาตั้งแต่เริ่มต้นในชีวิตอะค่ะจนวันนี้มันก็ มันก็ยังอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ในวันที่เดินไปบอกเฮียว่าแบบอยากมีซิงเกิลอะไรเงี้ยเฮียบอกเฮียพูดว่าอะไร
ขอบคุณมาก คือเฮียบอกว่ากลับมาทำงาน
อืม
ค่ะกลับมาทำงานอืม
สำหรับตัวเราปัดฝุ่นเยอะไหมคะพี่เตย
คือเอาจริงๆอ่ะแทบไม่เลยถ้าในเรื่องของของเสียงในเรื่องของรูปร่างเนี่ยเพราะเอาจริงผอมลงมากๆค่ะอันนี้คือสิ่งที่สิ่งที่ก็เรารู้สึกว่าก็เป็นข้อดีเพราะว่าพอพอสุขภาพเราดีร่างกายเราดีเนี่ยมันก็ทำให้การเต้นหรืออะไรเงี้ยมันยังมันยังมันยังทำได้อยู่มากมันยังแข็งแรงมันยังแบบว่ามันยังแซบได้อยู่มันยังฮึบฮึบอะไรให้พี่ๆได้ดูได้อยู่ ค่ะก็ยังเต้นไหวอืม
อย่างพอมาทำซิงเกิลนี้เรามองตลาดเพลงที่มันเปลี่ยนไปกับยุคเรายังไงบ้าง
ยังไง
คือนะวันนี้ออกไปใจดีใจมากคือเรารู้สึกว่าเรา กลับมาในปีนี้เอาจริงอ่ะต้องบอกก่อนว่าตัวเองเป็นศิลปินยุคสองพัน
อืม
อันนี้สองพันยี่สิบสี่แล้วเราก็รู้สึกว่าโหเอาจริงๆมันมีหลายๆอย่างที่เปลี่ยนแปลงแล้วแล้วความจริงแล้วเรามองว่าตัวเองเอ๊ะไม่รู้เอาไปหรือเปล่าแต่ว่าโอเคนะวันนี้ด้วยความเป็นลูกทุ่งที่มันยังมันยัง เป็นใบเตยอ่ะใบเตยคือลูกทุ่งหนูก็ยังรักการเป็นลูกทุ่งของหนูมากๆเรารู้สึกว่าโอเคเราก็เป็นใบเตยที่เป็นแบบลูกทุ่งอาสยามเหมือนเดิมอันนี้คือทางของเราแล้วก็เลยรู้สึกว่าโอเคมันก็มันก็ค่อนข้างที่จะ ทำให้ทุกคนมีความสุขใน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 เวของเราอะค่ะอืม
อืม
อ่ะให้ฝากซิงเกิลนี้ก่อนว่าอะไร
จะได้ฟังเมื่อไหร่เออ
ติดตามแอดแท
อืม
ค่ะ ก็ฝากเพลงแชทแชทด้วยนะคะ ซิงเกิลล่าสุดจากใบเตยอาร์สยาม comeback รอบนี้ก็กลับมาคิดว่าคงเต้นให้ทุกคนได้ดูแบบแซ่บที่สุดเหมือนเดิม แล้วก็เอ่ออยากให้ทุกที่ทุกร้านแล้วก็ทุกคนนะคะ ได้เต้นตามต่อให้ท่อนเดียวก็ดีใจแล้วค่ะ ก็ฝากแททแททด้วยนะคะ
แพทแพท
แชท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 
แพทแพทสักหนึ่งท่อน
โอเค
เออ
มากินให้มันเมาแทะแทะแดดแทะแดดแทะโซดาไม่ต้องไปเอามาอีกแต่ขออ่อนนี้ไปใส่แข่งจะเมาเละจะเมาให้ลืมว่าใครทำให้ฉันต้องเสียน้ำตา ขอบคุณค่ะ
ณวันนี้เตยเขาเรียกไงสภาพจิตใจเราเป็นยังไงบ้างนะวันนี้เลย
โหณวันนี้เหรอคะ เอาจริงๆก็ ยังหนัก แต่ว่าก็ ก็ณวันนี้ต้อง สิ่งสำคัญเลยก็ต้องมีสติ กับทุกๆวันที่ตื่นมามากๆค่ะ ก็ เอาจริงๆแล้วอยู่ได้ด้วยด้วย กำลังใจ จากทุกคนการได้ทำงานช่วยได้เยอะมาก อืม
มัน
จริงๆมีการบอกตัวเองไหมตื่นมาในทุกๆวัน
บอกทุกวันค่ะต้องบอกต้องบอกว่าแบบ ต้องทำงานให้ได้นะต้องมีสติอืมใช่ค่ะเพราะว่า เอาจริงๆก็ก็ยอมรับว่า หลายๆหลายๆอย่างในชีวิตมันค่อนข้างค่อนข้างพังทลายไปเยอะพอสมควรโดยเฉพาะ สภาพจิตใจค่ะ
อย่างทุกวันนี้เรายังนอนหลับสนิททุกคืน
ไม่ค่ะใช้ยาหมด
อืม
อืม
ไม่ถึงยานอนหลับ
แน่นอนหลับ
ใช่ค่ะใช้ยายังรักษา เอ่อโรคซึมเศร้าอยู่ตลอดก็คือเหมือนเหมือนก็เป็นผู้ป่วยจิตเวชมาตั้งแต่
อืม
ตั้งแต่เกือบปีตั้งแต่อยู่ในนั้นจนถึงวันนี้ค่ะ
ตั้งแต่ตอน
แล้วพอได้ออกมาเราได้ไปคุยกับคุณหมอมันก็ต้องมีแนวทางการรักษายังไงบ้าง
อ่าคุยค่ะคุย ก็ขั้นตอนการรักษาก็ ก็พยายามเอาจริงๆก็ทานยาอยู่ตลอดค่ะทานยา ตามที่หมอสั่งแล้วก็ แต่ณวันนี้เอาจริงก็ดีขึ้นมากค่อยๆค่อยๆเบายาหลายๆขนาดลงมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าหลักๆมันต้องมันก็ต้องหลับให้ได้เพราะว่าถ้าถ้านอนไม่พอก็จะทำอะไรไม่ได้ในแต่ละวันเลย
เรื่องไหนที่มันคาใจค้างใจที่มันไม่เคยออกไปไหนจากหัวเรา ที่สุด
เอาจริงๆแล้วมันคือ มันคือภาพรวมมากกว่าค่ะมันคือภาพรวมที่ ที่ในวันที่ชีวิตมันไม่เหมือนเดิมอืม ในวันที่ เราค่อนข้างสูญเสีย ผู้นำครอบครัวไปทั้งหมด อืมทั้งทั้งทั้งแฟนน้องลุก
อืม
ทั้งพี่แมนอืม มัน มัน เปลี่ยนแปลงไปหมด
อืม
อย่างแน่นอนว่าพอมันเป็นใบเตยทำอะไรก็โดนดราม่าไปหมดเรารับมือกับตรงนั้นยังไง
เออเอาจริงๆแล้วนะวันนี้โหเอาจริงๆหนูมองผ่านเรื่องตรงนั้นไปไปนานมากเพราะว่าชีวิตเราเหมือนเจออะไรมาที่สุดมากกว่านั้นเยอะมากๆมันมันก็สร้างความเข้มแข็งในเรื่องของ
อืม
ของอะไรตรงนี้ได้พอสมควรค่ะเพราะเรารู้สึกว่าเอาจริงชีวิตจริงเรามันหนักหนามากกว่าเยอะมากๆค่ะก็ไม่ได้ ไม่ค่อยได้ได้ให้ detail อะไรกับกับกับ
คอมเมนต์
เขาเรียกว่าคอมเมนต์หรือว่าอะไรอย่างนี้แล้วนะวันนี้ค่ะซึ่งที่ผ่านมาเอาจริงๆใบเตยก็ว่าใบเตย strong กับตรงนี้มาตลอด
แต่
อืม
อืม
ใบเตยรู้สึกไงว่าเราเราไลฟ์ขายของแล้วยังมีคนมาคอมเมนต์ในเรื่องที่แบบว่า
ปกติค่ะเราเราเรารู้สึกว่ามันมันมัน public อะเนาะมันก็มันก็ เมื่อเราเป็นคนมีชื่อเสียงใบเตยว่านะวันนี้มันต้อง ต้องยอมรับกับอะไรตรงนี้ให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพียงแค่มองผ่าน
อืมณวันนี้เราเรียบเรียงปัญหาที่มันเกิดขึ้นยังไงบ้างอะกับสิ่งที่มันเข้ามา
อืม โหเรียบเรียงเยอะนะคะเรียบเรียงเยอะเยอะมากๆคือเอาจริงๆแล้วไม่ใช่แค่ detail ปัญหาหรอกแต่ว่า ในชีวิตที่มันต้อง เอ่อ เราต้องรับผิดชอบทั้งตัวเองทั้งลูกทั้งงานทั้งคนในครอบครัวทุกอย่างมัน มันเราแบกรับทุกอย่างอยู่คนเดียวนะวันนี้หนูต้องมีสติในการแบบ บริหารชีวิตและทุกๆอย่างคนเดียวเยอะมากโดยเฉพาะเรื่องลูกที่ ที่มันค่อนข้างแบบ เซนซิทีฟแล้วก็ แล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบ มีเอฟเฟกต์กับกับสภาพจิตใจเราพอสมควรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องต้องมีสติสุดๆ
อืมพอเขาเริ่มโตขึ้นทุกวันเราได้อธิบายหรือได้พูดคุยกับเขาหรือได้บอก
เตยขออนุญาตค่ะ
ยังไงบ้าง
อธิบายก็เอาจริงๆแล้ว อธิบายเอ่อให้น้อยที่สุดคือคือณวันนี้เอาจริงๆแล้วเวทมนต์ก็พอเขามีเรามาเรากลับมาเขาก็ค่อนข้าง
อืม
แบบไม่ค่อยได้ได้ ได้สอบถามอะไรมากมายค่ะหลักๆก็ก็เราทำหน้าที่ให้เขาไปเลยคิดว่าณวันนี้พยายามทำให้มันสมบูรณ์แบบที่สุดอยู่แล้วเป็นเป็นทั้งสองคนเป็นทั้งสองอย่างเป็นแทบทุกๆอย่างแล้วก็คนรอบข้างค่ะก็ช่วยกันดูแลเวทมนต์อย่างเต็มที่มากๆตั้งแต่ตั้งแต่ตอนใบเตยอยู่ในนั้นหรือว่านับตั้งแต่วันนี้ที่ออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม อืม
ก็จะแบ่งเวลายังไงบ้างให้กับเวทมนต์กับตัวเองงานในงานอย่างนี้
โอ้โหเอาจริงๆอันนี้เป็นเรื่องที่หนักมากกับชีวิตก็ ก็ตื่นเช้าไปส่งลูกค่ะ
อืม
แล้วหนักหลังจากนั้นก็ ก็ไปเยี่ยมสามี
อืม
อืมเป็นอย่างนี้มาเกือบปีละ
อืม
อืม
นั่นแสดงว่าตัวเตยก็มีโอกาสได้คุยกับพี่แมนตลอด
กับ
ค่ะ
อ่า
ไม่งั้นพี่กลับมาที่ใบเวทมนต์ก่อนเรามีคำตอบให้ลูกเราไหมว่า
เออ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรือพ่อ่
เอ อมีคำตอบค่ะแต่อันนี้ขอเป็นแบบเป็นเรื่องภายในครอบครัวค่ะ
อืม
แต่น้องน้องเข้มแข็งไหมน้อง
อืม
เข้าใจค่ะเวทมนต์เขาโอเค
อืมอืมอืม
อืม
ค่ะโอเค
อืม
เพราะหลายคนมองว่าแม้ครอบครัวจะเจออุปสรรคแต่น้องก็ดูสดใส
ใช่นะ
ใช่ค่ะเขาถูกเลี้ยงมาด้วยด้วยความสุขแหละอืม
อืมพี่กลับมาเรื่องที่พี่แม่
ใช่ไหม
อ่า
นะณวันนี้หลายก่อนหน้านี้มันก็มี
กับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น
ทั้งลือว่าเลิกกันหย่ากันเกิดอะไรขึ้นครับใบเตย
ก็ ก็ ค่ะตามนั้นก็ได้ได้หย่ากันจริงค่ะ
หย่ากันในรูปแบบ
เอ่อ หย่ากันในอืม ตั้งแต่ตั้งแต่ ไม่ใช่ไม่ใช่ในช่วงที่ผ่านมาค่ะตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแล้ว
อืม อืม
ซึ่งอันเนี้ยใบเตย ขออนุญาตไม่ลงดีเทล
อ่า
ตรงนี้เพราะว่า มันก็ มันก็แย่ ค่ะมันก็แย่แล้วก็มันก็ ก็ส่งผลอะไรหลายๆอย่างเนาะคือคือมันมัน ที่ผ่านมาเราไม่เคยได้ออกมาพูดอะไรเพราะว่าเราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่องแบบเซนซิทีฟ
อืม
อืม
หลายๆอย่างของของตัวเราเองแล้วก็ด้วยคนในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ณวันนี้มันก็ อืม
มันคือการหย่า ด้วยคำว่านิตินัยหรือเปล่าคะ
เอ่อ มันหลายๆองค์ประกอบค่ะซึ่งอันเนี้ยแบบอันนี้ขอให้เป็น ใบเตยไม่ขอสามารถลงดีเทลได้
แล้วสถานะ อ่ะถ้าถ้าถ้า ถ้าเราทุกวันเนี้ยพี่แมนยังเป็นสามี ใบเตยหรือเปล่า
เอ่อถ้าในทางกฎหมายไม่ได้เป็นแล้วค่ะ
อืมอืมอืม
อืมแต่ถ้าในทางชีวิต
อืม
ความเป็นพ่อแม่ลูก
อืม
ยังมีอยู่เสมอค่ะ
แล้วคำว่าสามีอะพี่
เอ่อ <laughs> อันนี้อันนี้หนูไม่ขอตอบแล้วกันค่ะ
อืมแต่ว่าเรื่องการหย่าคือเป็นการตัดสินใจร่วมกันทั้งสองฝ่าย
อืม
ใช่ค่ะ
แต่ในแง่ของความเออเออ
ก็คือมันก็คือมันด้วยดี
ด้วยดีแล้วก็เป็นเป็นการตกลงกันภายในครอบครัว
อืม
ค่ะ
ในแง่ของความรู้สึกเรากับพี่แมนยังเหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิมค่ะในความเป็นพ่อแม่ลูกในความที่เป็นคู่ชีวิตกันมาตลอดยังเหมือนเดิมทุกอย่างค่ะคือเรายังพยายาม
อืมอืม เออ
อย่างตัวเองก็จะบอกทุกคนว่า เราพยายามรักษาครอบครัว
อืมอืม
อืม
ที่สุดแล้วต่อให้ หลายๆเรื่องมันมันต้องยอมรับว่ามันก็ทำให้มันคือเหมือนคนบ้านพัง
อืม
ต้องบอกอย่างนี้อืม
อืม แสดงว่าการตัดสินใจครั้งนี้ส่วนหนึ่งก็เพื่อครอบครัว
เอ่อ เอาจริงๆแล้วมันโดยโดยภาพรวมหลายๆอย่างค่ะ
อืม
อืม
ครอบครัวทั้งสองครอบครัวได้รู้เรื่อง
รับทราบค่ะรับ
การหย่า
อืม
ทราบตั้งแต่ตั้งแต่ ต้น
เพราะจากก่อนหน้านี้ที่ข่าวมันออกมาคึกโครมมากเนาะทางครอบครัวแม่ป๋องเองก็ไม่สบายใจมากเกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องนี้ใบเตยได้คุยกับท่านหรือยัง
อืม
เอ่อ ไม่ได้คุยค่ะอืมก็ก็เอาจริงๆแล้ว
อืม
ใบเตยไม่ขอพูดถึงบุคคลอื่นแล้วกันถ้าวันนี้แบบ
อืม
เอ่อมันเป็นเรื่องของใบเตยก็อันนี้คือจากปากใบเตย
อืมอืมอืม
ที่เป็นเรื่องจริงทั้งหมดค่ะ
อืม
แต่ว่าใบเตยก็ยังไปเยี่ยม
แต่ยิ่งพี่
ไป
เขา
แมน
ตลอดค่ะ
อ่า
ไปตลอด ในเรายัง รักษาความเป็นครอบครัว
อืม
อย่างที่สุดเอ่อ คนข้างในไม่ท้อคนรอก็ไม่ทิ้งแน่นอนค่ะ
อ
อื
ื
ม
ม
ตัวพี่เตยให้กำลังใจพี่แมนยังไงบ้างคะเวลาไป
โอ้
อืม
ใช่
ก็เยอะค่ะให้กำลังใจเยอะเขารู้เขารู้แล้วก็ เอ่อทุกคนในนั้นอะไรเงี้ยจะจะได้เห็นใบเตยได้ได้ไป
อืม
ไปเยี่ยมพี่แมนอยู่ตลอด
อืม
ค่ะ
ตัวพี่แมนสภาพจิตใจเขาเป็น
เข้มแข็งค่ะ
ตอนนี้อืม
อืม
เข้มแข็ง
แล้วเขา
เขา
อะไรที่รู้สึกว่า เรายังจับมือผู้ชายคนนี้
อืม
อยู่
มันมันไม่มีเหตุผลอะไรเลยมันคือความเป็น เป็นมนุษย์
อืม
มนุษยธรรมมากๆที่ ที่มันไม่มีทางทิ้งกันแน่นอน
เธอยังรักพี่แมนไหมจ๊ะ
รักค่ะ
อืม
แล้วเขาแล้วบอกเขาบอกกับเขาไหม
อาจจะไม่ได้บอกกับปากแต่ว่าในนั้นมันมันมีจดหมาย
อ่า
ที่ ที่ได้เขียนไปตลอด
อ่า อืมแสดงว่าจริงๆแล้วมันมันเป็นเรื่องยากสำหรับเตยมากในทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะวันนี้ถูกไหม
ยากค่ะยากยากสุดๆอ่ะยากที่แบบว่าหนูว่าไม่มีใคร <laughs> คงโชคร้ายเท่านี้อีกแล้วล่ะอืม
อืม
แสดงว่าก่อนจะออกมาวันเนี้ยเตยได้บอกพี่แมนไหมว่าเราวัน
อืม
มันถึงวันที่เราต้องพูดพูดออกมาแล้วนะ
เออไม่ได้บอกเลยค่ะคือคือจะพยายามไม่ค่อย คุยกันว่าถ้าเรื่องโลกข้างนอกอ่ะแบบ
อืม
ก็ให้มันเป็นส่วนของโลกข้างนอกเนาะ
อืม
ให้อยู่ในนั้นให้เขาแบบ รักษาชีวิต เพื่อให้ได้แบบ ให้ได้ออกมาเจอหน้าครอบครัว
อ่ะ
อืม
ในส่วนของเตยและพี่แมนยังมีความหวังไหม
อันนี้หนูเออต้องบอกว่าไม่ ไม่รู้อนาคตเลยคือชีวิตใบเตยนะวันนี้เราเรา day by day เลยทุกอย่างมันจะ มันจะเริ่มต้นใหม่หรืออะไรได้เนี่ย คงณวันที่ทุกอย่างตัดสินแล้ว
อืม
แล้ววันนั้นเราถึงเราถึงจะจะแน่ชัดภาพชีวิตคงจะแน่ชัดมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืมอันไม่ถามวันนี้ความสุขของใบเตยคืออะไร
คือลูกค่ะ
อืม
สิ่งเดียวเลยกับ กับ การได้ร้องเพลง
อืมเตยดีใจมาตอนที่เราได้ออกมาใหม่หลายคนก็ให้โอกาสเราเรามั่นใจว่าเราทำได้ซึ่งเราก็ทำได้จริง
อืม ดีใจมากๆค่ะเพราะว่าก็ไม่คิดเหมือนกันว่า ว่ายังจะได้กลับมายืนตรงนี้แล้วก็ได้มีงานได้มีคนที่ให้โอกาสค่ะวันนี้ก็แบบ มัน มันก็เกินฝันแล้วก็ คือขอแค่ได้มาทำในสิ่งที่รักเหมือนเดิมอ่ะได้มารับใช้แฟนเพลง ได้ทำหน้าที่มอบความสุขเหมือนที่เคยทำมาตลอดค่ะ
ซึ่งแสดงว่าก่อนหน้านี้ที่เตยเจอปัญหาเตยยังคิดว่าเราคงกลับมาเป็นใบเตยไม่ได้
ใช่ใช่ไม่ไม่คิดจะกลับมาซะด้วยซ้ำ
เพราะว่าอะไรมันมันถึงแบบ
ค่ะ เพราะว่าเรารู้สึกว่ามัน มันไม่ได้อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเราเรา เรารู้สึกว่าเรา มันมันคงเป็นความรู้สึกที่ที่กัดกินเรามาตลอดด้วยว่าเรารู้สึกว่าเรา สังคมคงไม่ต้อนรับแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คงไม่มีใครแบบ อยากฟังเพลงเราอยากฟังเสียงเราคงไม่มีคนให้คิดถึงอะไรอย่างเงี้ยไม่มีคนคิดถึงศิลปินคนนี้อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม
อืม
จำวันแรกที่ร้องเพลงได้ไหม
จำได้ค่ะ
เป็นยังไงบ้างกับตอนนั้นที่แบบ
คือคุณได้กลับมาแล้ว
ก็ ตอนนั้นเหมือนยังงงๆ ก็ยังแบบเหมือนจำเนื้อไม่ค่อยได้ยังแข็งแข็งเพราะเหมือนไม่ได้ไม่ได้
ร้องนาน
ขึ้นมาอ่า
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็ออกแนวตื่นเวทีแล้วก็ไม่ค่อยกล้าสบตาใคร
อืม
อืม
แต่ทุกวันนี้คือทุกอย่างดีขึ้นหมด
ค่ะก็ก็พอรู้สึกว่าคือที่ตัดสินใจรับงานนะตอนนั้นผ่านไปเมื่อสิบเดือนที่แล้วเนี่ยเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอยากลองดูว่าการร้องเพลงเนี่ยมันช่วยเยียวยารักษาตัวโรคซึมเศร้าที่เป็นอยู่ได้ด้วยหรือเปล่าถ้าเราทำตรงนี้แล้วมันมันดีขึ้นเหมือนเหมือนณวันเนี้ย
อืม อืม
ใบเตยพูดอะไรไม่ค่อยได้กับกับหลายๆอย่างในชีวิตถ้าได้ระบายออกมาเป็นเพลงอ่ะมันก็คงดี
อืม อืม
อืมซึ่งมันก็ดีค่ะ
อืม
อืมสุดท้ายแล้ว
ค่ะ
เราอยากจะบอกคนที่เขาให้กำลังใจเรา
และครอบครัว
ยังไงบ้างกับสิ่งที่เราก็ได้พยายามพิสูจน์ตัวตนว่า
ค่ะ
อืม
ก็เอาจริงขอบคุณมากๆคือ คือณวันนี้สิ่งที่อยากขอบคุณมากที่สุดขอบคุณทุกคนที่ยังเชื่อมั่น ในตัวผู้หญิงคนนี้ขอบคุณทุกคนที่ เอ่อ ยังคิดถึงทุกเพลงของใบเตยอาร์สยามค่ะ อืมสำคัญก็ ขอบคุณขอบคุณค่ายอาร์สยามขอบคุณเฮียขอบคุณ อาร์ เอส Music ทุกคนที่นะวันนี้ยัง ยังอยู่ข้างๆ ศิลปินผู้หญิงคนนี้สั้นเสมอหูคนนี้มาตลอดก็ ก็ณวันนี้ก็อยาก ขอโอกาสอยากมีโอกาสได้มอบเสียงเพลงให้กับทุกคนตลอดไปค่ะ
อ่ะอีกเรื่องหนึ่ง ก่อนหน้านี้เหมือนกัน
เพราะว่า
มันมีพี่ฟิล์ม
อ่า
ชื่อพี่ฟิล์มเข้ามาเกี่ยวพันเกี่ยวโยงแล้วมันมันเกิดขึ้นได้ยังไงลูก
คืออันนี้หนูก็ไม่รู้เลยค่ะ
เออเออเออ
ข่าวมา ก็ อย่างที่บอกว่าไม่ขอพูดถึง
อืม
เอ่อกรณีบุคคลอื่นซึ่งไม่ได้ว่าทุกคนเนี่ยได้ทำหน้าที่การตอบคำถาม ตรงนี้ของตัวเองแล้วก็แล้วก็ตามนั้นเลยค่ะก็ไม่ได้ไม่ได้มีอะไร
อืม อืม
ค่ะไม่ได้ได้ข่าวไม่มี เรื่องจริงค่ะ
เออ
อืม
งงค่ะ แต่ว่าเอาจริงอ่ะคือพอย้อนไปอ่ะคืออย่างกับพี่ฟิล์มด้วยความอยู่ค่ายเดียวกัน มันก็จะมีข่าวนี้กับแกสิบสิบปีที่แล้วก็มีสิบห้าปีที่แล้วก็มีคือเหมือนเหมือนได้ร่วมงานอะไรด้วยกันก็จะมีมาตลอดแต่แต่อันนี้ก็ก็งงเหมือนกันค่ะ
อืม
แต่ว่าก็อย่างที่บอกว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างที่พี่ฟิล์มเล่าให้ทุกคนฟัง
อืมหลังจากเกิดเหตุการณ์มีแบบหลังบ้านหาพี่ฟิล์มไหมคะพี่เตยคะ
ได้คุยค่ะพี่ฟิล์มได้โทรมาอยู่ว่าเอ้ยเนี่ยลงคลิปไปแล้วอะไรเงี้ยเราก็บอกเอ้ยเห็นแล้วก็ไม่ได้มีอะไรก็โอเคเข้าใจคือคือสำหรับใบเตยเรารู้สึกว่า มันไม่ไม่ค่อนข้างไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเราเมื่อแบบเป็นคนที่สามแล้วก็ข่าวมันก็ แบบมันไม่จริงอ่ะเออ
งั้นพี่ถามอีกเรื่องได้ไหมคะเราสวยขึ้นเราดูแบบอืมหน้าอกหน้าใจ
เราสวยขึ้น
จริงเหรอคะ
เออ อ่ะ
อ่านได้ไงอ่ะ
คือ
เรื่องเราวดีๆในชีวิต
อ่านได้ไงอ่ะ
เราสวยขึ้น เราแบบเออ
อ่า
เออไฟพูดได้
ดู
เอา
เราแบบ
เอาจริงๆนะวันเนี้ยอย่างที่บอกว่า สิ่งใดเกิดขึ้นแล้วอ่ะสิ่งนั้นดีเสมอ คือการที่ใบเตยได้อยู่ในนั้นอ่ะมันทำให้ใบเตยรักษาชีวิต
อืม
รักษาร่างกายรักษา ทุกอย่างในตัวเราเพื่อให้ได้ออกมาเจอหน้าลูกเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลย มันก็เลยค่อนข้าง กินหลับตื่นนอนอย่างมีวินัยทั้งหมดค่ะก็เลยสืบเนื่องมาจนถึงณวันนี้ก็ก็คงผอมลงมากๆด้วย
อ๋อ อืมอืม
จากวันที่ผอมวันนั้นกี่เดือนถึงจะกลับมา
โอ้ยเพิ่งเพิ่งขึ้นน้ำหนักขึ้นเดือนนี้แล้วค่ะเพิ่งน้ำหนักขึ้นไม่กี่วัน
โอ้โห
ใช่ค่ะ ตอนนี้ประมาณสี่สองจากสามเจ็ด
อ่ะแล้วหลังจากเนี้ยเราวางแผนตัวเองยังไงต่อเดินยังไงต่อไปอืม
ในการทำงานวงการบันเทิง
โหเอาจริงๆ plan plan ก็ ชีวิตนะวันนี้ day by day เลย ต้องบอกตรงนี้ขอให้แค่
อืม
คือนะวันนี้ไปเวลาไปสวดมนต์ขอพรแหละไม่ขออะไรเลย ขอให้ตัวเองมีความสุขในทุกวัน แค่นั้นพอเพราะที่ผ่านมามันต้องยอมรับว่ามัน ชีวิตไม่เคยมีความสุขเลย
อืม
ค่ะ อืมณวันนี้ก็ขอแค่ ให้ทำอะไรก็ได้ในในกิจกรรมทุกวันแล้วมีความสุขในทุกวัน
แล้วเปอร์เซ็นต์ความสุขมันเพิ่มขึ้นบ้างไหมจากวันจากวัน วันนั้นที่ผ่านมา
มันน้อยมาก มันยังยังอยู่ในจุดที่ เอาจริงๆก็ยังรับทุกอย่างไม่ได้ค่ะ หมายถึงว่าในสภาพจิตใจต่างๆ ยังรับสิ่งที่ การสูญเสียทั้งหมด ที่เกิดขึ้นในชีวิต คือหลักๆเป็นเรื่องของ การสูญเสียแฟนน้องลุกด้วย คือมันครอบครัวเราไม่เคยไม่เคย
สุด
ได้เจอการสูญเสียหนักขนาดนี้ อืม ซึ่งหนูก็รู้สึกว่าเอาจริงๆคนน่าจะเข้าใจว่าใครเจอขนาดนี้ก็ ก็หนักนะคะอืม
หนักอืม
อืม
อืมอย่างล่าสุดไป ศรีสัตนคราชมา
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ไปขอพรอะไรยังไงบ้างครับพี่เตย
ไปขอพรใช่เพราะว่าเราเราปีมะโรงด้วยก็สายพญานาคค่ะก็เลยก็เลยตัดสินใจไปก็เอาจริงไม่ได้คิดอะไรเพราะว่าเหมือนมีแฟนคลับอยู่ที่นั่นด้วย
ที่นู่นอืม
ก็เลยไปเยี่ยมแฟนคลับด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่เตยมีไปขอพรขออะไรแบบเกี่ยวกับชีวิต
ขอค่ะขอก็ขอเยอะขอขอเรื่องงานนะคะหลักๆกับเรื่องกับเรื่อง ตอนนี้ทำแบรนด์สินค้าทำตัวแบรนด์ cosmetic ค่ะ บี Beauty
อืม
<laughs> พอได้แฮชแท็ก
อ้าวโผล่มาทันทีงงมาก
ยังไงคะ
<laughs> ใช่ค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเออนะวันนี้เรามากลับมาเป็นทั้ง ไม่อยากให้มองว่าเป็นแบบเป็นนักร้องอะไรอะไรเราก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่วันนี้พยายามทำงานทุกอย่างที่ที่เกิดรายได้
ค่ะ
เอ่อให้กับชีวิตแล้วก็ครอบครัวก็เลยก็เลยเป็นทั้งแม่ค้าค่ะทำบีบูตี้นี้ก็ผลิตผลิตกับทาง
อืม
Live Well ของ อาร์ เอส Mall ของทาง
อืม
อาร์ เอส ทั้งหมดแล้วก็แล้วก็ขอเรื่องเพลงค่ะขอให้แบบเรามามีงานได้ไปมอบความสุขให้กับแฟนเพลงทั่วประเทศเหมือนเดิมแค่นี้เลย
เออ อืม ถ้ามันปังจะต้องกลับไปแบบบนขอพรหรือ
ใช่ค่ะ ถ้าปังอ่ะก็บอกแล้วว่า จะไปเล่นคอนเสิร์ตเพลงแท็
อ่ะ
กที่หน้าที่หน้าศรีสัตนาฏราชค่ะ ใช่
ก็อันนี้แหละความสุขเออ
ไม่ถามเลขกันเหรอคะไทยรัฐ
เลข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 
ไม่ขอเลย
เลข
ได้เสี่ยงได้เสี่ยงดวงบ้างไหม
ได้เสี่ยงค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ต้องบอกพี่ๆหลังบ้านเพราะว่าได้ทูบมาได้ทูบมา งวดงวดสิ้นเดือนนี้เดี๋ยวจะบอกค่ะ
พี่ขับมา ยี่สิบ นาทีไทยรัฐไม่เอาลงมาเนี่ย
ลงโหมดลงโหมดพี่เตยพูดถึงอย่างน้องเวท
นี่ นี่ให้ไทยรัฐเลยนะ
อ่ะอย่างอัปเดตน้องเวทมนต์พัฒนาการเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ค่ะ โหเขาก็กำลังอยู่ในช่วงที่ เอ่อ รับรู้เกือบรู้เรื่องทุกอย่างค่ะแต่ว่าณวันนี้เหมือนเขาก็โฟกัสในเรื่องของการไปโรงเรียนเพราะว่า
เรียน
ชอบเพื่อนรักเพื่อนมากได้มีเพื่อนแล้วเขาเขาสดใสเขามีความสุขค่ะแล้วก็ได้ได้กลับมาเล่านู่นนี่นั่นให้ครอบครัวได้ฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นช่วงที่เอ่อช่างพูดช่างคุยช่างเจรจาค่ะ
อืม อืม อืม
แล้วก็อยากไปนู่นไปนี่ไปนั่นเริ่มแบบว่าเห็นคุณแม่อยากไปไหนอย่างอย่างวันนี้อยากมามากใช่
อ๋อยังมา
แล้วเขาได้เลือดคุณแม่เต็มเต็ม
แต่มีนี่นี่เวทมนต์อยู่นี่
นี่ไงพี่บอลเนี่ย
ใช่ค่ะ
เออ เพื่อนศิลปินเป็นยังไงบ้างคะ
โหเต็ม
เวทมนต์มนต์
เออเวท
เต็มเต็ม
ดำ
มนต์
ค่ะเต็มเต็มแต่ว่าก็รู้สึกว่าเขาไปในทางเต้นมากกว่าร้อง
เป็น อ๋อ
เราสอนสอนเต้นยังคะเพลงเนี้ยสอนเต้น
แพทยัง
แพทแพทเรียง
เริ่มแล้วค่ะ
เริ่มแล้วเออเออ
เขา เหมือนเด็กวัยเขาอ่ะต้องได้เห็น เอ็ม วี หรือต้องได้เห็นแบบได้เห็นแบบ
ค่ะเขาจะได้เห็น
transition ใน TikTok เขาจะจำ
อืม
ค่ะใช่
อย่างวันเกิดที่ผ่านมายังไงบ้างคะของน้อง
ก็ดีค่ะน่ารักน่ารักอบอุ่นแล้วก็เอาจริงๆเราก็รู้สึกว่าก็ได้ทำบุญตื่นมาตักบาตรค่ะตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นก็ไปกินข้าวกันในครอบครัวเล็กๆค่ะ
อืมตอนนี้กี่ขวบ
สี่ขวบค่ะ
อืมเจ๊แจ้วเลย
เจแจว
โอเคโอเคไหมคะ
โอเคนะ ถ่ายรูปถ่ายรูป